สวัสดีครับ ผม Keng Perapol นะครับ ในวิดีโอนี้ผมก็จะสอนวิธีการใช้ Keyword Blaze เพื่อหา คีย์เวิร์ดคุณภาพนะครับ การหาคีย์เวิร์ดเนี่ยบางครั้งหลายๆคนก็มีปัญหานะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาคีย์เวิร์ดอะไรดี หาเท่าไหร่ก็หาคีย์เวิร์ดดีๆไม่เจอสักทีนะครับ Keyword Blaze เนี่ยก็คงช่วยหลายๆคนได้เป็นอย่างดีนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูกันก่อนนะครับเราต้องทำอะไรกันบ้าง เราก็ต้องเอ่อกรอกรหัสล็อกอินเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ set default country เป็น United States แล้วก็ เซตภาษาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการ create workspace นะครับ อันนี้ผมกด create ไปแล้วก็ เรามาเริ่มกันเลย ทีนี้เนี่ยเราก็มา ค้นหาคีย์เวิร์ดนะครับ ก่อนอื่นคุณก็ต้องไปหา คีย์เวิร์ดไอเดียก่อนว่าคุณจะทำสินค้าหมวดไหนจะขายสินค้าอะไรนะครับ ถ้าคุณอาจจะขาย ผ้าอ้อมก็อาจจะ search เป็น parenting products นะครับ หรือว่า ขายหนังสือประเภทไหน ขายการ์ตูน ขาย เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไร คุณก็สามารถค้นหาได้นะครับ แต่ก่อนอื่นคุณก็ต้องมีไอเดียนะครับ แล้วก็ นำมาใส่ในช่องนี้ครับ ในที่นี้ผมจะ search เป็น swimming pool pump นะครับ เป็นเครื่อง ปั๊มสระว่ายน้ำนะครับ แบบเครื่องสูบน้ำนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยผมก็รู้ว่า คีย์เวิร์ดที่เป็นแนวรีวิวเนี่ยจะทำให้คนซื้อของได้มากกว่านะครับ ผมก็เลยใส่เข้าไปอ่ะดู swimming pool pump reviews นะครับ ถ้าเกิดคุณมีหลายคีย์เวิร์ดคุณก็สามารถใส่ไปในช่องนี้ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมก็ จะสาธิตให้ดูคีย์เวิร์ดเดียวก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ start searching นะครับ แล้วก็รอมันสักพักหนึ่งครับ ครับก็คีย์เวิร์ดมันก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำการฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์เพื่อที่เราจะเลือกคีย์เวิร์ดที่ จะสร้างประโยชน์ให้เรามากที่สุดนะครับ ก่อนอื่นผมก็เลือก minimum สักประมาณ แปดร้อย นะครับ คุณอาจจะเลือกมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วผมก็เลือก AdWord Competition ที่ขั้นต่ำที่ แปดสิบ นะครับ การที่เรามี AdWord Competition สูงเนี่ยแปลว่าคีย์เวิร์ดเหล่านี้เนี่ยมันทำเงินได้นะครับ คนก็เลยเอาไปลง AdWord นะครับ ก็ เสร็จแล้วเราเห็นว่าคีย์เวิร์ดมันยังเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ทำการจะเพิ่มสัก เก้าสิบ โอเค ก็เหลือ น้อยลงหน่อย โอเค เสร็จแล้วผมก็จะซูมเต็มหน้า เสร็จแล้วเราก็จะ ทำการ เรียงตาม monthly search นะครับ คีย์เวิร์ดอย่างนี้มันกว้างไปก็ อาจจะไม่ค่อยทำเงินแต่ว่าไม่เป็นไรครับ เรากด evaluate หลังจากที่เรากด evaluate เนี่ย มันจะค่อยๆวิจัยความยากของคีย์เวิร์ดให้นะครับ โดยที่ความยากที่ผมแนะนำคือน้อยกว่า สามสิบ นะครับ ถ้าเกิดน้อยกว่า สามสิบ เนี่ย โอกาสที่จะสามารถทำอันดับได้ภายใน หนึ่ง อาทิตย์หรือ สอง อาทิตย์เนี่ยมีสูงมากนะครับ ถ้าเกิดสูงกว่านั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ ก็เราก็จะรอต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ กว่ามันจะ evaluate เสร็จนะครับ นี่นะครับการกดหนึ่งครั้งเนี่ยมันก็จะทำให้เรา วิจัยได้ทีละสิบคำนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะเห็นนะครับว่าคีย์เวิร์ดแต่ละคำมีความยากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีคำหลังจากหลังจากที่เรารู้ว่าคำเหล่านี้เนี่ยทำอันดับได้ง่ายนะครับอย่างเช่น intake pools เนี่ย เราก็ต้องไปหาความหมายนะครับว่า intake pools คืออะไร มันน่าจะทำเงินให้เราได้ไหมนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าคืออะไรเนี่ย เราแล้วเราเอาไปเขียนบทความมั่วๆเนี่ย โอกาสที่คนเข้าเว็บมาแล้วจะปิดออกไปเร็วก็มีมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาข้อมูลให้ดีนะครับ ว่ามันคืออะไรแล้ว มันจะเอามาเขียนบทความทำเงินได้ยังไงนะครับ แล้วก็กด evaluate ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะ evaluate จนครบทีละหน้านะครับ สมมติว่าคุณทำหน้านี้ครบแล้ว คุณก็เปลี่ยนหน้า แล้วกด evaluate ไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ ก็เห็นว่าก็มีคีย์เวิร์ดน่าจะ ดีหลายอย่างนะครับ วิธีการที่คุณจะทำเงินได้คือเขียนบทความ ตามคีย์เวิร์ดเหล่านี้นะครับทำ เอส อี โอ on page ตามคีย์เวิร์ดเหล่านี้ แล้วก็ทำ backlink มายังหน้าหน้าบทความที่คุณเขียนนะครับเพียงเท่านี้เวลาไม่นานเนี่ยคุณก็จะสามารถทำอันดับใน Google ตามคีย์เวิร์ดเหล่านี้ได้นะครับ นอกนอกจากนี้นะ Keyword Blaze ยังมีฟังก์ชันชื่อว่า Winner Keyword นะครับ เราจะเห็นคีย์เวิร์ดที่ น่าจะทำเงินน่าจะมีประโยชน์นะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ pool แต่ pool เนี่ยมันกว้างไปนะครับ ถ้าเป็นผมผมจะไม่แนะนำให้ทำก็ มันคือมันยังไม่ไม่สื่ออะไรนะครับ มันไม่ใช่คีย์เวิร์ดทำเงิน คนที่ search ว่า pool เนี่ยก็ โอกาสหนึ่งในไม่รู้เท่าไหร่นะครับ ที่จะทำที่จะซื้อสินค้าจากเรานะครับ เพราะว่าหลักๆเนี่ยคือเราต้องการขาย pool pump ใช่ไหมครับเนี่ย pool pump ก็ทำง่ายครับ เราก็หาไปเรื่อยนะครับ ดูว่าคีย์เวิร์ดคือคือนอกจากที่เราจะหาคีย์เวิร์ดที่น่าสนใจได้แล้วเนี่ยเราก็ต้องมาพิจารณาด้วยว่าคีย์เวิร์ดเหล่านี้เนี่ย น่าจะทำเงินได้ไหมนะครับ ไอ้ที่แบบกว้างๆเกินไปพวกนี้เนี่ยก็อย่าไปทำหรือว่าคีย์เวิร์ดบางอันมีคำว่าฟรีอย่างนี้ก็อย่าไปทำนะครับ เนี่ยเราก็อาจจะมาดูช้อปปิ้งนะครับว่าไอ้พวกนี้ โอเคไหมเนี่ย แต่คน search ค่อนข้างน้อยนะครับ ก็อาจจะมากด evaluate นะครับ เพราะว่าคีย์เวิร์ดพวกนี้เนี่ยเป็น buyer keyword อยู่แล้วนะครับ buy a swimming pool cheap pool filters cheap pool heater พวกนี้เป็น buyer keyword นะครับ คนที่ search ส่วนใหญ่ก็จะซื้อ แล้วก็มากด evaluate ได้นะครับ โอเคครับ ก็ผมก็สาธิตวิธีการใช้ Keyword Blaze ถ้าเกิดคุณ ซื้อโปรแกรมนี้ไปใช้ก็ถือว่าคุณก็ นำคู่แข่งไปหลายก้าวอยู่เหมือนกันครับ เพราะมันก็ช่วยคุณได้เยอะเหมือนกัน โอเคครับ วิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ